สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขูสุคนมื้อนี้พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับ หลังจากบ่ได้พบพ้อกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ เอ้าบ่ได้พบพ้อกันโดน ก็จักสิว่าเรื่องหยังช่วงนี้ก็ที่ขาดหายหรือว่าเงียบหายไปครูหนุ่มก็อ่านหนังสือเนาะพี่น้องเนาะเตรียมสอบแล้วก็เนื่องจากว่าเปิดเทอมภาระงานก็หลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ได้ ค่อยได้เฮ็ดเอ่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับที่แรกว่าสิ้นสิ้นเดือนหรือว่าเดือนหน้าพุ่นนี้จังสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง เนาะครับพี่น้อง ก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือกันนั่นละครับพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีก็ กินข้าวแลงแล้วก็มีโอกาสได้มาพบปะพี่น้องหลังจากนี้แล้วครูหนุ่มก็สิ อ่าติดภารกิจนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาพบพ้อกับพี่น้องสักก่อนเด้อขออนุญาตบาดคำ ขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่รับชมรับฟังว่าครูหนุ่มเนาะเสียไปใจหายไปใจเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่อง น้องชูใจ กับชุดของน้องชูใจ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังไดน้องชูใจ ว่าน้องชูใจนะใส่ชุดสีใดจังสิคือ นะครับพี่น้องใส่ชุดสีแดงคือบ่ชุดสีเขียวคือบ่ชุดสีขาวคือบ่ ชุดสีน้ำเงินคือบ่ งามบ่ สำหรับน้องชูใจแล้ว เป็นคนรูปร่างสูง นะครับหุ่นดี เนาะพี่น้องหน้าตาก็สวยงามเลยล่ะน่ารักนะครับสำหรับ น้องชูใจ อ่า แล้วก็เป็นคนที่สำคัญเป็นคนผิวขาวพี่น้อง คนผิวขาวเฮาน่ะ ใส่สีใดก็ได้ สีแดง ก็ใส่ขึ้น ใส่งาม สีน้ำเงิน ก็ใส่ขึ้นใส่งามสีเขียว สีขาว สีใดก็สร้างครับ พี่น้องก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งเนาะว่าเป็นคือครูหนุ่มเว้าบ่แต่ว่าพี่น้องครูหนุ่มขออนุญาตวงเล็บส่วนตัวไว้เด้อ ว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวหรือว่า ผู้ใดหลายๆคนมีความคิดเห็นจั่งใด ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา คอมเมนต์กันเข้ามาครับบ่ว่ากัน เนาะครับความคิดส่วนตัวผู้ใดไผมันแต่ว่านี่เป็นความคิดของครูหนุ่มเนาะ สำหรับครูหนุ่มแล้วนี่ ครูหนุ่มว่าน้องชูใจ ใส่อิหยังก็งาม ใส่สีใดก็งามพี่น้องว่าง่ายคือใส่ชุดใดก็งามแม้แต่พัดเห็นนางใส่ชุดมาแต่พัดเห็นนาง ใส่ชุดหมอลำนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดหมอลำหรือว่าชุดที่นางอ่ะใส่ร้องเพลงเนาะพี่น้อง ใส่ชุดใดก็ เบิ่งไปงามตา เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์กันเข้ามา แนะนำกันเข้ามาแต่ว่าสำหรับครูหนุ่มแล้วว่า ชูใจเป็นคนผิวขาวโดยธรรมชาติแล้วชูใจเป็นคน ผิวขาวคนสูง เนาะสูงกะสูงในระดับหนึ่งเลยแหละระดับพอดีงาม และอีกอย่างที่สำคัญคือเป็นคนผิวขาว คนผิวขาวสิได้เปรียบครับพี่น้องเออใส่หยังก็คือพี่น้องคนผิวขาว แล้วก็เห็นแวบๆว่ามีอ่า ช่องวันบ่บุกหลังเวที มาติดต่อ ก็เห็นมาติดต่อ ทีมงานปลาลูกคอก กับบอสโจว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์ เห็นโพสต์ลงในเพจเห็นโพสต์ลงใน YouTube อยู่พี่น้อง พี่น้องครูหนุ่มก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ที่บ่ได้ค่อยได้พบปะพี่น้องแต่ว่าเดือนหน้าน่าจะจัดเต็มให้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเว้า เรื่องราวของน้องชูใจ ในการที่เพิ่น เห็นพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคน ทักกันเข้ามา บ่ว่าสิเป็นในบ้านร้อยรักร้อยมาลัยชูใจเพชรบ้านแพง เนาะครับเนาะพี่น้องเพิ่นพูดคุยกันว่าโอ้ลูกสาวชูใจใส่หยังกะงาม เนาะครับ นางเอกสายลุยเป็นหยังจังว่าเป็นนางเอกสายลุยบัด นางเอกสายบูนางเอกสายลุยนะ เล่าก็ที่ <laughs> ย้อนว่าเรา ชูใจแกเป็นจังได๋ล่ะ เป็นคนมักบูมัก ผาดโผน จักหน่อยแต่สมัยเรียนแล้วพี่น้องบ่ว่าสิเป็นการเล่นกีฬา นางสิเล่นกีฬาเก่งเด้พี่น้อง ที่ที่ที่หลักๆที่ครูหนุ่มเห็นเล่นเด่นๆเลย ก็คือตะกร้อตะกร้อนี่แหละกีฬาตะกร้อเซปักตะกร้อเฮานี่แหละ ที่ครูหนุ่มเห็นเลยเป็นหยังครูหนุ่มจังเห็นเพราะว่าครูหนุ่ม อ่า อยู่สีเดียวกันกับนางอ่าเป็นครูผู้ดูแลสีสีชมพู นางก็สิประสานงานผ่านครูหนุ่มนี่แหละยามเฮ็ดอัศจรอัศจรรย์ครูขาหนูอยากได้อันนั้นหนูอยากได้อันนี้ พาหนูไปซื้อพาหนูไปเอาหน่อยได้ไหมคะหากองให้หนูหน่อยได้ไหมคะหานั่นอันนี้นะมันคนกระตือรือร้นครับ มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเป็นประธานสีครับที่สำคัญ ชูใจนี่เป็น นักนักเรียนที่แบบว่าเป็นแกนนำของน้องๆนะครับแกมีความเป็นผู้นำสูงเด้ ชูใจนี่ และที่สำคัญแกเล่นกีฬาเก่งทุกชนิด เล่นกีฬาเก่งทุกชนิด บ่แม่นแต่ตะกร้อเด้พี่น้อง ฟุตบอล นางกะเตะ วอลเลย์บอลนางกะเล่น เปตองนางกะเล่นเป็น พี่น้อง เล่นเป็นเมิด คนผู้นี้แล่น สี่คูณร้อย แล่นร้อยเมตร เฮ็ดเป็นเมิดเอาเมิดซุอย่าง สำหรับชูใจ ชูใจนางเอกสายลุยนะครับพี่น้อง ครูหนุ่มกับจักสิวางเด้ ก็ โอ้ สุดยอดอยู่บ่แม่นว่าย่องลูกสาวเจ้าของหรอก สำหรับชูใจเนาะ บ่ว่าสิเป็นพฤติกรรมการไปการมา ของนาง นางก็สิผาดโผนแหน่จักหน่อยครับทรง จั่งใดล่ะมักแบบ <laughs> กีฬานี่เอาทุกอย่างนั่นแหละครับพี่น้อง อืม ส่วนพัฒนาการตอนนี้ครูหนุ่ม ถึงแม้ว่าครูหนุ่มสิบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป แต่ว่าครูหนุ่มก็เบิ่งตลอด เข้ากลุ่มปิดครูหนุ่มก็เข้านำหมู่ตลอด เบิ่งพัฒนาการของลูกสาวตลอดเนาะสำหรับเรื่องการร้องเพลงก็บ่บ่บ่ค่อยได้เป็นห่วงเป็นหยังนางแล้วนะครับ เพราะว่านางก็พัฒนาเจ้าของอยู่เรื่อยๆ พัฒนาเจ้าของขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนั่นล่ะพี่น้องก็สองสามมื้อขึ้นหลังก็มีข่าวว่าอ่าถูกดึง เกือบตกเวทีหน้าลาหน้าเสียเลยนางก็ได้ถูกดึงก็บอกอยู่แต่ว่านางก็ระมัดระวัง ระวังตัวนางอยู่แต่ว่ามื้อนั้นนางว่า เห็นในคลิปนางถูกดึงก็ทักไปถามข่าวนางอยู่ดอก บอกว่าถูกกระชากแม่ตู่ก็โทรมาพุ่นเด้ครับ อันเรื่องนางถูกดึงเนี่ย เรื่องน้องชูใจถูกดึงเกือบตกเวทีน่ะเออแม่ตู่โทรมาว่า อันคุณครูน้องแคทโทรมาบอกว่าอั่นถูกดึงว่าซั่นว่าถูกอันจับมือแล้วถูกดึง เกือบมันตกเวทีว่าซั่นคุณครูนางได้โทรหาบ่ชุเอ้แคทได้โทรหาคุณครูบ่ว่าซั่นบ่ครับแม่เดี๋ยวผมสิทักถามน้องเด้อก็ทักไปถามข่าวถามข่าวมื้อนี้ก็ได้โทรหามื้อนี้นางว่าเล่นอยู่พัทยากำลังนั่งกินข้าวเลย ก็เลยบอกว่าอย่าไปเล่นน้ำเด้อมันสิไข้เด้ซั่นดอกนะครับสำหรับนางเอกสายลุยของเฮานะครับ เอาพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเรื่องการแต่งกาย ของน้องชูใจว่าใส่ชุดใดงามใส่ชุดสีใดงามเอ่อใส่สีใดจั่งสิสวยนะครับ พี่น้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาสองกับเรื่องพัฒนาการ ให้น้องชูใจพัฒนาการไปในทางทิศใดแต่ว่าสำหรับครูหนุ่มแล้วเป็นที่น่าพึงพอใจ เพราะว่าน้องพัฒนาเจ้าของขึ้นหลายเนาะครับเนาะเออรักษาสุขภาพจักหน่อยก็เดือนหน้าก็ปิดวงแล้วนะพี่น้องเนาะครูหนุ่มก็มีแผนว่าสิไปอยู่ดอกปิดวงได้ได้ได้เอ่อส่วนทีมงานคณะครูเพิ่นไว้อยู่เตรียมกันไว้อยู่ว่าสิไปนะครับ พี่น้องเนาะเอาพี่น้องอำลาพาจากกันพี่น้องเว้าพอหอมปากหอมคอพอได้เซาคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดด่วนมาสุดท้ายนี้ครูหนุ่มขอกล่าวคำว่า สวัสดี มีเงินใช้สุผู้สุคนครับบ๊ายบายครับพี่น้อง